วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2565 ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เข้าสู่หน้าฝน นี่ของแท้แล้วตอนนี้เนี่ย ฝนเริ่มตกเรื่อยๆแล้วครับ สวนของผมก็มีความเปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาให้ดูครับ นี่ครับต้นเกาลัดจีน ที่ดูคราวก่อน ตอนนี้มันสูงขึ้นจนถึงระดับหัวเข่าผมแล้วครับ นี่ได้หัวเข่าผมขนาดนี้นะ สูงขนาดนี้ สักประมาณ 50 เซนเนี่ยครับ น่าจะได้มั้ง เกาลัดจีนนี่ผมมีสักประมาณนี่ครับ 5-6 ต้นในบริเวณนี้นะ คือการออกแบบสวนของผมเนี่ยเป็นการออกแบบที่เขาเรียกว่าอะไรอะผสมปนเปกันครับ คือมันมีทุกอย่างในอาณาเขตเนี่ย ผมก็ปลูกทั้งเกาลัด ปลูกทั้งโกโก้ ต้นทุเรียน กล้วย ลำไยลิ้นจี่ อะไรอีกอะที่ผมเห็น มีมะเม่าด้วยครับ หลายอย่าง ผมกะว่า นี่เนาะวันหน้าถ้ามันโตขึ้น มันจะออกผลผลิตทั้งปีครับ เราจะมีของไว้กินไว้ใช้ไว้ขายอะไรทั้งปีเลย อันนี้ผมก็เพาะกล้านี่ครับ ทุเรียน นี่เนาะกำลังเพาะทุเรียนอยู่ มะม่วงด้วยจะทำมะม่วงแฟนซีวันหน้า ผมมีมะม่วง 5-6 สายพันธุ์ครับอยู่ในมือแล้วตอนนี้ เพราะนี่ก็เป็นต้นอะโวคาโดครับ ผมเพาะนี่ ผมเพาะเมล็ดไว้มันจะเสียบยอดครับ ตอนนี้ผมมีพันธุ์แฮสอยู่ในมือแล้วครับ ของพี่สาวมันออกดอกแล้วเรียบร้อย ผมก็จะตัดมาทำเนี่ย เป็นเสียบยอดแฮสครับ รอมันนี่สักหน่อย รอมันโตอีกสักแป๊บ ผมก็จะเสียบยอดละ ตอนนี้ก็เริ่มสูงชะลูดแล้วนะเนี่ย ต้นนี้ถึงเอวได้เนี่ย 80 เซนนะเอวผม แต่ต้องรอมันแข็งแกร่งอีกสักนิด แข็งแรงสักนิด นี่ครับส่วนผม มีไปเรื่อยเลยล่ะ ที่เห็นต้นสูงๆนี่คือนี่ครับต้นยางนาครับ ยางนา นี่ครับ ต้นนี้ผมก็ไม่ได้ปลูกไว้เฉยๆนะ เนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยผมทำไปก็คือใส่เชื้อเห็ด มันออก นี่ เห็ดอะไรไม่รู้ก่อนหน้าเนี่ย มันไม่ใช่ที่เห็ดผมที่ผมต้องการอ่ะ สองผมได้ความร่มเย็นของมัน มันอยู่ที่ไหนมันก็ร่มเย็นที่นั่นเนาะแล้วก็อันที่สามเนี่ยผมได้เนี่ย เป็นพริกไทยครับ ผมเอาไว้ให้มันเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย พริกไทยตอนนี้ก็ ปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วมั้งผมก็จำเวลาไม่ได้ผมจำได้ว่าผมกลับมาอยู่บ้านผมประมาณ2 ปีที่แล้วผมก็ปลูกเลยมาถึงก็ปลูกเลย เนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มเลื้อยขึ้นไป ตามนี่แหละต้นยางนาละ ผมก็ตัดส่วนเกินอย่างนี้นะครับ เนี่ย เอามาชำกิ่งได้ มันออกรากอย่างเงี้ย นี่ครับ เอามา ทำกิ่งได้ เอาไว้ขายเนาะ นี่ครับสูงไหม ต้นไม้ผมก็มีผสมปนเปครับ แต่ที่เป็นหลักก็คือต้นทุเรียนเนี่ยอย่างเนี้ย ต้นทุเรียนบ้านยะลา ส่วนนี้ ต้นทุเรียน ก้านยาวเพาะจากเมล็ดครับไอ้ตัวนี้นี่มันคงไม่ใช่ก้านยาวแล้วแหละมันคงจะกลายพันธุ์มาเป็น พันธุ์อย่างอื่นเป็นก้านยาวผสม อาจจะเป็น อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ถ้าอยู่กับกบก็กบคอยาวอะไรประมาณนั้นอะ ไปเรื่อยครับ คือมันจะได้รสชาติ เก่าของแม่มันมาก็คือก้านยาวแล้วก็มีอีกรูปแบบหนึ่งผสมเข้าไปอีก ธรรมชาติ แมลงปอยังมาเลยครับ แมลงปอเป็นตัวชี้วัดว่าสภาพแวดล้อมปลอดสารพิษนะครับ นี่ก็ทุเรียนบ้านยะลา แตกกิ่งก้านสาขาดี ส่วนนี้ เป็นนี่ครับ ทุเรียนหมอนทองเสียบยอด ตัวนี้อายุ2 เดือนครับ ซื้อมาแล้วก็ เพาะลงดินช่วงที่มันฝนตก2 เดือนละ ส่วนอันนี้ก็ ทุเรียนหลงลับแลครับ หลงลับแล นี่เริ่ม แตกกิ่งก้านออกมาแสดงว่าตอนนี้มันกระจาย นี่ละ รากของมันออกไปละ ส่วนนี้ก็หมอนทองอีกต้นครับ ต้นนี้ต้น ผมซื้อมาต้นใหญ่เลย ต้นละ150ตัวนี้นะ ตอนนี้มามันก็ระดับเอวผมแล้วเนี่ย มันก็เริ่มแตกกิ่งก้านสาขาเนี่ยตัวนี้ไปไวนะครับ ต้นนี้ก็ ทุเรียน เขาเรียกอะไรนกหยิบ นกหยิบ ถ้านกหยิบ ผสม กับ อันนี้ ก้านยาว มันก็จะได้เนี่ย ลูกผสมมาจะตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่ะเนี่ย นกขอยาวมั้ง <laughs> ผมว่านะ นี่เทคนิคของผมในการทำสวนแบบคนขี้เกียจอย่างนี้ครับคือ ผมจะ ตัดหญ้าเมื่อถึงเวลาจำเป็นครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ตัดนะ แล้วก็นี่ ผมไม่จำเป็นต้องหาปุ๋ยอะไรไกลเลยครับ ผมมีนี่ ต้นก้ามปู ก้ามปู ก้ามปูนี่ถ้าถึง เวลาที่มันใบร่วงแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ไส้เดือนมากินแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนต่อครับ ส่วนผมเคยมี ต้นก้ามปู ต้นใหญ่ๆ7ต้นครับเมื่อก่อนดินดีมากเลย ปลูกมะละกอฮอลแลนด์อ่ะไม่มีทรงเลยอ่ะ คือมันอ้วนจนเอวมันหายอ่ะทรงเอวนะครับเอว ทรงเอวที่มันปกติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหม มันเป็นเนี่ยมันบวมตรงเลยอย่างนั้นอ่ะ สมบูรณ์มาก แล้วพอผ่านไปอีกสักปี2ปีมันถึงจะกลับเป็นทรวดทรงเดิมอย่างนั้นอ่ะผมก็เลยเห็นว่าโอ้ ใบก้ามปูนี่คือสุดยอดปุ๋ยเลย ผมก็เลยปลูกไปด้วย เดี๋ยววันหน้าถ้ามันเริ่มจะบังแสงก็จะตัดทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่เวียนอย่างนี้ครับให้มัน ใบมันคลุมพื้นที่เป็นอาหาร อันนี้ก็ ต้น มะเม่าหลวงครับ อร่อยนะ ต้นเนี้ย เม็ดมันอร่อยมาก ทำน้ำอร่อยอร่อยมากเลย นี่ก็ทุเรียนพวงมณี ตอนนี้เริ่ม แตกกิ่งย่อยออกมาเยอะแยะเลยครับ นี่ก็กล้วยเล็บมือนางใกล้ตัดครับ คอนเซ็ปต์ของผมก็คือเนี่ยครับในการทำสวนนั่นก็คือมีทุกอย่างให้ครบ กินทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยครับอยากกินอะไรก็ เนี่ยครับจัดการปลูกเลย นี่แมคคาเดเมียก็มีเนี่ย แมคคาเดเมีย บางต้นสูง สูงมากเลยแต่นี่ครับ ยังไม่ออกดอกเลยนะ 7-8 ปีนี่เนี่ยอย่างต้นเนี้ย แมคคาเดเมีย เนี่ยอยู่ข้างทุเรียนเลยผมปลูกทุเรียน บ้านยะลาเนี่ยตรงนี้ด้วย อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ลม จะได้ไม่ตีต้นหักเนาะอยู่ด้วยกัน ตักตึงกัน เนี่ยครับปลูกทุกอย่างที่อยากกินไว้ เดี๋ยวพอถึงเวลามันออกพร้อมกันทุกอย่างมันจะไล่เรียงกันทั้งปีเราก็จะมีรายได้ทั้งปีได้ครับแต่ตอนนี้นี่ผม ก็นี่นะยังไม่มีรายได้อะไรมากมายครับเพราะว่ากำลังเป็นช่วงกำลังสร้างอยู่ มันมีบางอันที่ออกแล้วอย่างเนี่ยต้นเกาลัดไทยครับเกาลัดกำมะหยี่เนี่ยตอนเนี้ยเพิ่งจะมีลูกของมันอะ อยู่บนโน้น มองไม่เห็นนะครับดูผ่านกล้อง เอาละครับ ผม มานี่ถ่ายให้เพื่อนๆดูความเป็นไปของสวนผมเนาะ เดี๋ยววันหน้าผมจะถ่ายมาอีกวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆ